เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับเกม Super Smash นะครับ ในวันนี้นะฮะเราจะมาเล่นตัวละครครับที่มีชื่อว่า Darth Vader นะครับ เฮ้ยตัวละครตัวนี้มันมาจากไหนวะมันมาจากตัวละครที่มีชื่อว่าไอนะฮะมาจากซีรีส์ Fire Emblem นะครับนี่ครับนี่เป็น mod นะฮะซึ่งผมชอบมากชอบจริงๆครับผมเห็นปุ๊บเอ้ยมันมีแล้วเหรอเลยเอามาเล่นให้เพื่อนๆดูครับผมเล่นไปนิดหนึ่งก็เลยจับมาลงเลยDarth Vader โอ้โหเท่อะคือมันเปลี่ยนเสียงใหม่หมดเลยนะแต่ว่าเห็นว่าเมื่อกี้มันปักดาบนะครับมันไม่มีดาบเลเซอร์ เนี่ยทุกอย่างที่ตีนะฮะมันเป็นเสียงของตัวละครไปเลยอ่ะ เหมือนเป็นตัวละครตัวนี้จริงๆนะฮะ แต่เป็นสายแบบออกแนวแบบตีแรงเลยเนี่ยเอาเวรกรรมตกแบบติดใจอ่ะมันดูน่าเล่นไปเยอะเลยอีกอย่างตอนดาบเลเซอร์ตอนมันควงเงี้ยหมุนๆใช่ไหมฟันๆเงี้ยมันจะเป็น คือมันเจ๋งดีอ่ะอ่ะงั้นเราจะมารอนะฮะสำหรับคู่ต่อสู้นะครับอันนี้จะไม่เล่นสักกี่แมตช์ดีเอาจนกว่าผมจะพอใจแล้วกันอ่ะโอเคงั้นเราจะตัดกลับไปครับตอนที่เจอคนแล้วนะฮะ โอ้ครับตอนนี้เราเจอแล้วนะครับเจอกับ Z9 นะฮะเอาเรียกว่า C9 แล้วกัน C9 อันนี้เป็น mod นะฮะอันนี้คนทางขวานี่คือเป็นคนที่รวม mod นะครับเขาชื่อว่าไนโลไนโลนี่เป็นคนที่เป็น top player นะครับของ Super Smash นะฮะเขาก็ทำเป็น mod pack เข้ามาเจอกับลูคัสนะฮะ ต่างคนต่างโลครับแน่แน่แน่ นี่หัวโขกเป็นไงล่ะหัวเหล็ก ลูคัสนี่เดาทางลำบากกันนะเนี่ย มาอุ้ย โดนไฟครับ นี่เนี่ยไม่โดนมันก็ช้านะสำหรับไอนะครับ แต่ Darth Vader มันช้าไหมวะผมก็ไม่ค่อยดูซีรีส์ของ Star Wars เลยนะแต่ผมชอบตัวละครแล้วก็ชื่อมากมันดูแบบออกแนว dark side สุดๆเป็นไงล่ะโอ้ โอ้ยโอ้ไม่น่าปล่อยกาครับตีน้ำแข็งแน่ไม่เหยียบไม่เหยียบนี่ฟันเข้าไปทุบเข้าไปนี่มาสิครับมาเข้ามาเลยจังหวะนี่แหละพุ่งไปพุ่งมาดินี่นะเรียบร้อยครับแน่พุ่งมาอย่างนี้ก็เสร็จครับใช้ท่า eruption ครับ โอ้โดนหวดว่ะยังอยู่เอ้ยอย่าขวางทางนี่ขึ้นมาได้ขึ้นมาได้อะไรอะไรนี่ทุบเข้าไปกระทืบควงไม่โดนขึ้นมาดิโดนหม่งครับ มีตามมาต่อแหมนึกไม่ออกโอ้มีกงมีเก๊กอย่างนี้หาเรื่องกันชัดๆมาดิลูคัสมาลูคัส มันกวาดล่างกวาดล่าง เดี๋ยวต้องรู้จักวิธีของ Dark Side Power อุ้งไม่โดนโอ้ยโดนหัวเข้ามาครับ ฟีดอะไรฟีดอะไรไม่อุ้ยติดไฟครับแหมสมมติเป็นนักเวทจริงๆเราเป็นสาย ระยะประชิดนะฮะต้องวิ่งเข้าไปสับเอง ไม่เข้ามาวะ ไม่แน่ เข้าสู่ด้านมืดสิจ้าอ้าวเรียบร้อยครับโธ่ เขากดพลาดนะครับเขาไปกดPK Freeze นะฮะ แล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้เลยมันก็ร่วงลงไปนี่เท่จริงๆอะ Darth Vader โอ้โหมันทำได้เนียนมากอะคือไม่นึกว่ามันจะทำได้ขนาดนี้อะคือแค่ตัวละครผมก็รู้สึกทึ่งแล้วนะแต่พอมันใส่เสียง mod เข้าไปคือมันยิ่งมันมีรู้สึกอินมากกว่าเดิมอะ อ่ะงั้นเรามาดูอีกรอบนึงครับ ไม่รู้ว่าซีนายจะเล่นต่อหรือเปล่านะ โอเคครับซีนายเล่นต่อครับมา โอเคมาเขายังเล่นลูคัสเหมือนเดิมนะครับ มาเดี๋ยวจบรอบนี้ถ้าเกิดเขายังเล่นต่ออยู่ผมเปลี่ยนคนดีกว่ามา นี่แน่ไม่โดนเว้ย โลเก่งเหลือเกินโลเก่งเหลือเกิน ไม่โดนว่ะ โอ้โหตัวเราก็ตีช้ามากเลยนะเนี่ยผมก็ไม่รู้วิธีการเล่นไอที่แท้จริงนะเนี่ย <laughs> ต้องให้อีวานเพื่อนผมเล่นเขาเล่นเก่งกว่า มาดินี่แน่มาจังหวะนี้แหละโอ้ยโอ้ ไม่น่ากดขึ้นเลย ต้องหลอกล่อหลอกล่อค่อยๆวิ่งชิงโดนจับครับไม่น่าพุ่งอย่างนั้นเลยนี่แน่อะไรจะทำอะไร PK ไฟกันได้อีโอ้ โอ้โหเป็น combo ต่อเลยนะฮะ เอ้ย ไม่ได้การเว้ยไอ้โอ้แลก เคาน์เตอร์เขาก็เห็นสิไม่ได้ไม่โดนนี่นะมาดาบเรายาวอยู่แล้วดาบเลเซอร์ด้วยนะโอ้โหโดนสแมัชล่างครับเรียบร้อยครับ เอาละ darth vader ครับจะพลิกเกมได้หรือไม่พลิกเกมได้หรือไม่โอ้ไม่ตายอีกแล้วมาเดี๋ยวเราจะซ้ำเองมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิอ้าวไม่ขึ้นครับ เหมือนเขาไม่กดหรือเปล่าวะ แปลกๆให้คนนี้หัวอะไรหัวอะไรไม่โดนวะโอ้โดนเหวี่ยงครับ เนี่ยจะ Spike เหรอจะ Spike เหรออุ๊ยแหลกแหลก จังหวะนี้แหละตีนะพอดีเป๊ะเลย โอ้ไม่โดนไม่โดน รู้จักพลังของ darth vader น้อยไปแล้ว นี่เนี่ยแจ๊บเข้าไป อุ้นไม่โดนเตะเหรอเตะเหรอ PK ไฟ PK ไฟเหรอ PK ไฟเหรอ ควงดาบควงดาบเลเซอร์มึงวึงไม่ละโอ้ยโดนเหวี่ยงครับ ลูคัสนี่ไม่คิดจะสแมัชผมเลยเหรอ ไม่ค่อยร้อยเลยนะเนี่ยไม่ค่อยบู๊อ่ะเขาค่อนข้างเหมือนเล่นระยะโอ้เหมือนเขาจะกลัวๆด้วยนะเนี่ย หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ปกติเขาน่าจะวิ่งเข้ามาแล้วเพราะผมเล่นระยะประชิดแบบช่องว่างมันเยอะอะ Eruption โดนหรือเปล่า Eruption เข้ามาดิเข้ามาดิ อ้าว โอ้เขาตายครับเขาไม่กล้าพุ่งเขาไม่กล้าใช้ PK Thunder พุ่งตัวเองขึ้นมานะครับไม่งั้นก็จะโดน Eruption ดักเอาไว้ โอ้โอเคครับสำหรับรอบนี้ครับลูคัสก็ไม่สามารถเอาชนะสุดยอด darth vader ไว้ได้ครับเอาละอ่ะงั้นเรามาดูอีกคนหนึ่งดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะออกห้องนะครับ อ่ะโอเคครับอันนี้เป็นชาวญี่ปุ่นนะฮะ อีกคนหนึ่งคนนี้น่าจะ หวังว่าเขาน่าจะเปลี่ยนตัวเล่นเยอะเยอะๆนะผมจะเล่นกับเขานานๆหน่อย ไม่อยากเจอตัวซ้ำๆไง มา Darth Vader เหมือนเดิมนะครับ มา โอ้ด่านอย่างนี้ครับโคตรเหมาะเลยครับเหมาะกับการสู้ในอวกาศมากครับ Star Wars เอาละ เจอกับดิดี้คองครับ ดิดี้คองมาเลยมาอ่ะโอ้กล้วยกล้วยนี่แน่นี่แน่อ้าวอะไรอ่ะ เอ้าเขาพลาดครับล่วงไปแล้ว อย่างนี้ก็ได้เหรอ <laughs> โอ้เหมือนคนนี้จะ เล่นเก่งนะโอ้ยโอ้โหมีการตีต่อเข้าไปเขาให้ติดกล้วยนี่แน่นี่แน่ควงเข้าไปมา จะ Spike ไม่ได้ครับโอ้มีเตะอีกแถมอีกทีนึง เหมือนจะเน้นกล้วยเป็นหลักนะเนี่ยเหมือนจะเน้นกล้วยเป็นหลักโอ้โดนหลังมือเข้ามาครับ อะไรจะเก็บกล้วยโอ้เลื่อนกล้วยอีกไม่ฟาดไปถึงอีกว่าจริงจะจับจะเดาะแล้วโอ้ดิดี้ของนี่เร็วมากเลยนะเป็นหนึ่งตัวที่ผมชอบเล่นนะฮะ มันเล่นอารมณ์คล้ายๆเหมือนกับชิคเลยในความรู้สึกของผมนะนี่ปาดกล้วยเลย เฮ้ยจะเสกกล้วยไปไหนฮะนี่นะ Darth Vader ต้องมาสู้กับลิงเหรอเนี่ย มันจะดูหยามน้ำใจของสุดยอด Darth Vader ไปแล้วโอ้ย โดนถีบขาคู่ โอ้แหลกๆนะเนี่ยโอ้โดนจับครับ เสียวมากเสียวโอ้ยนึกว่าจะแม่นึกว่าเขาจะลงมาทางซ้ายครับแต่ไม่ใช่ ยังไงอ้าวพุ่งไปไหนเพื่อนเหมือนหลอกล่อครับหลอกล่อให้เราออกไปข้างนอก นี่แน่รอบตัวเลยมานี่สับเข้าไปอีกทีอุ้ยโดนกล้วย อย่าเอากล้วยไปแถวนี้ ยังอยู่120ก็ยังอยู่มาดิอุ้ยติดกล้วย นี่นะอุ้ยโดนเตะว่ะยัง พุ่งเข้ามายังอยู่ นี่นะ มาดิตกปูล่างผ่านอยู่แล้วอุ้ยโดนจับครับ อย่านะเนี่ยนี่ โอ้โห150แล้วเว้ย อย่าไม่ไปอย่าไปโอ้ตายครับโดนเหวี่ยงแต่เราได้เปรียบครับเขาเหลือ82ครับโดนปากกล้วยโดนจับดอกไปคอมโบเลย แม่งเหมือนแบบเหมือนเอากล้วยมาแบบให้ผมแบบ รู้สึกขัดจังหวะตัวเองเหลือเกิน แม่งดูกล้วยแม่งติดหมดเลยอ่ะ เขาจับเก่งมากครับจับแล้วก็ค่อยๆต่อทีนี้ทีนี้ แล้วก็หาโอกาสสแมชตอนหลังแน่ๆจังหวะนี้แหละนี่แน่ เต็มหลังเลยเป็นไงล่ะ นี่ปักดาบโชว์ ให้มันรู้ซะบ้าง เท่จริงๆครับ รู้สึกอวยแปลกๆผมรู้สึกอวยแบบแม่งเท่อะ <laughs> โอเคอ่ะงั้นมาดูอีกรอบหนึ่งครับ โหเขาบอกว่า GG ครับเขาบอกว่า GG อ่ะงั้นเราเปลี่ยนเป็น GG บ้างฮะอ่ะ GG เหมือนกันครับ แบบว่าเขาค่อนข้าง เขาเรียกนะเหมือนให้เกียรติเรานะครับ GG ผมก็ GG กับ ตอนเราคุยกันอย่างเงี้ยคุยกับคนอื่นเนี่ยเราไม่คุยแบบเป็นพิมพ์นะฮะเราจะคุยผ่านชื่อครับซึ่งเราจะต้องพิมพ์ชื่อไว้ก่อนอันนั้นแล้วก็เลือกแล้วก็คุยเอามันจะมีผมจะมีคำว่า GG Hi Hello Thank you อะไรก็ว่าไปนะฮะ <laughs> ก็คุยอย่างนี้แหละเนี่ยก็ GG ไปอ่ะ เหมือนคนนี้จะเล่นสนุกดีนะสู้กับดิดี้คองดีนี่นะมาแต่ปัญหาอยู่ตรงแหลกนี่แหละแต่ช่างมันเถอะ เล่นได้รู้เรื่องก็โอเค จับไม่โดนฟาดไม่โดน เล่นกล้วยเก่งมากเลยอ่ะนี่นะมาโอ้ ยังไงยังไงโอ้เหมือนเขาจะหาโอกาสค่อยๆต่อจริงๆนะเนี่ยจากที่ผมดูจากรอบแรกถ้าเรามีเคาน์เตอร์อยู่มีเคาน์เตอร์อยู่ ปากกล้วยนี่เนี่ยเอากล้วยไปบ้างนี่งัดขึ้นต่อมาอีรับโอ้ยโดนเตะข้างหลังนี่นะ อีรับใช่อีกนิดเดียวโอ้ โอ้โอ้แหลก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 แล้วเกิด ยัง ไม่แน่เจอดาบเข้าไปมาขึ้นมาขึ้นมานั่นละเรียบร้อยแม่ชาร์จอยู่นาน มาเซ่ ดาบเลเซอร์เราสีแดงแรงฤทธิ์ทุบไม่โดน ปลายดาบอีกนิดหนึ่งโอ้แย่งกล้วยมาตีทุบเข้าไปอีกทีหนึ่ง40เท่าจะเท่ากันแล้วเนี่ยโอ้ไอ้นี่ตีแรงมากครับโอ้โดนจับเหวี่ยงไปข้างหน้าจะทำอะไรจะทำอะไรโอ้โหติดกล้วยอีกชิบหายโดนแจ๊บครับตีด้วยหาง ยังไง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 เคาน์เตอร์สวนกลับไปมายังอยู่โอ้โหโดนสแมัชขึ้นครับยังครับยังอยู่ยังอยู่ ยังไงไอ้ดิดี้คองโอ้ยโดนจับ111แล้ว111แล้วโอ้ติดกล้วยไอ้บ้าเอ้ยมาไปจับซะดีๆมาจับซะดีๆนี่นะฟาดเข้าไปฟาดเข้าไปมาควงควงรู้จักไหมอีรับชัดไม่โดนมันอยู่ในอีกด้านหนึ่ง มัน ตีเนี่ยอะไรอะไรนี่เคาน์เตอร์สวนกลับไป จังหวะนี้แหละอีรับชัดโอ้ไม่โดนนี่นะ มันจะเดือดมากไปแล้วมันจะเดือดมากไปแล้วเรียบร้อยครับแม่ โอ้โห สนุกดีจริงๆมันมีเสียงดาบเลเซอร์วึงวึงมันก็รู้สึกว่า เขาเรียกนะมันทำให้แบบอรรถรสในการเล่นมันยิ่งเพิ่มขึ้นอ่ะเหมือนเราได้เล่น Star Wars ในรูปแบบของเกมต่อสู้อ่ะ โอเคอ่ะงั้นเรามาดูกันอีกสักเกมแล้วกัน มาเขายังอยู่นะครับเขายังไม่ออกไป ด่านอะไรเอ่ย โอ้นี่ด่านนี่นี่ว่าด่านโปเกมอน โปเกมอนลีกนะฮะด่านโปเกมอนลีกซึ่งอันนี้มันเป็น mod นะฮะมันเปลี่ยนข้างหลังใหม่หมดเลย เจอกับดิดี้คองครับ <laughs> ตอนแรกกะว่าจะสู้กับคนที่เล่นตัวไม่ซ้ำนะแต่รู้สึกเล่นคนนี้ก็แล้วมันสนุกดีมานี่ แจกเข้าไปอีกทีหนึ่งยังไงยังไงอ้าว โอ้ยขึ้นมาได้เนี่ย แล้วว่าเจ๋งมากนี่นะอุ้ยติดกล้วย ไม่โดนโอ้โดนสแมัชหน้าเข้ามาครับ เล่นกล้วยได้ ช่ำชองเหลือเกินนี่ตีเข้าไปเอาไปเต็มๆขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมเอ้ยโอ้ชิบหายโอ้ไม่น่าซ่าเลยครับ แม่เอ้า ทำไมอ่ะ โอ้สงสัยเขาคงคิดว่ามันไม่เท่าเทียมครับเมื่อกี้เหมือนเรากดพลาดไงเขาเลยให้แบบเริ่มใหม่อ่ะศูนย์ศูนย์โอ้เป็นน้ำใจนักกีฬามากคนนี้ มาเล่นสนุกขึ้นละมาขึ้นมาจริงๆเขาได้เปรียบนะแต่ว่าเขาอยากสู้กับเราแบบสูสี มาดิชีวิตเดียวชีวิตเดียวเท่านั้นไม่โดน นี่จับ กระทืบควงเข้าไปดาบควงโอ๊ยโดนจับโอ้ยนึกว่าจะโดนล่ากไปข้างล่างแล้ว อะไรนี่กวาดละฟันเข้าไปอีกทีนึง มาดิ Spike ไม่โดน อุ้ยหลบเก่งเหลือเกิน มันคล่องแคล่วมากเลยดิที่คองเนี่ย นี่ก็เล่นกล้วยเหลือเกินนะฮะแจบเข้าไปนี่ตีกล้วยทิ้งโอ้ยจัดเรียบชันโดนเตะเข้ามาสกัดไว้ก่อน ที่ขาคู่แบบกลางอากาศแบบรวดเร็วมากสำหรับดิที่คองนี่กวาดล่างมา จะไปไหน เอากล้วยลงโอ้ยติดกล้วยอะ บ้าจริงโอ้โดนเตะเข้ามาครับ เปอร์เซ็นต์ครับ จะเท่ากับเขาแล้วเนี่ย นี่นะอุ้ยกันทันโอ้โดนจับครับจะเดาะป่ะไม่ให้เดาะไม่ให้เดาะ ไม่โดนนี่นะงัดขึ้นครับยังอยู่อีกแล้ว จะหวดโฮมรันซะหน่อยโฮมโอ้ติดกล้วยโอ้เป็นขาดจังหวะมากกล้วยเนี่ยแล้วก็สมาร์ทนี่นะเต็มๆครับเรียบร้อยครับแม่ดูริสดูริส โอเคก็รู้สึกว่าเต็มอิ่มแล้วครับสำหรับ Darth Vader นะครับก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามชมนะครับสำหรับเกม Super Smash นะครับที่สำคัญครับนี่เป็น mod นะฮะเป็น mod ไม่ใช่ตัวละครนะครับเป็น mod ของไอซ์นะครับจากตัวละคร Fire Emblem นะครับยังมีตัวละครอื่นอีกมากมายครับสำหรับ mod pack ของไนโลนะฮะไนโลก็อย่างที่ผมบอกไปเขาเป็นผู้เล่นระดับโปรของเกม Super Smash นะเขาทำ mod pack เอาไว้ให้ผมจะเอาตัวละครที่ เพื่อนๆรู้จักละกันนะจะมานำเสนอให้ดูนะฮะโอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับใครที่ชอบ Darth Vader นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ
Witness the power of the Force. Just die! The winner is Accept your fate. Fight!